ลองนึกภาพท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงฝีเท้าของผู้คนหลายหมื่นก้าวดังระงมไปทั่วแนวป่า เสียงเด็กร้องเบาๆ สลับกับเสียงหอบหายใจของผู้ใหญ่ที่พยายามพาลูกๆหนีตายจากเงื้อมมือเขมรแดง ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง พวกเขาเดินฝ่าป่าดงทึบ เดินข้ามภูเขาและผ่านทุ่งที่เต็มไปด้วยกับระเบิด โดยไม่รู้เลยว่าก้าวต่อไปนั้นจะนำพาไปสู่ความรอดหรือความตาย ปี 1975 คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เมื่อเขมรแดงเข้ายึดกรุงพนมเปญและประกาศปีศูนย์หรือ Year Zero ชาวกัมพูชากว่า 2 ล้านคน ถูกบังคับให้ออกจากเมืองใหญ่ ถูกเกณฑ์แรงงานในชนบท ท่ามกลางความอดอยาก โรคระบาด และการเข่นฆ่าผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นศัตรูของรัฐ บันทึกของศาลกัมพูชาว่าด้วยอาชญากรรมเขมรแดง หรือ ECCC ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1.7 ถึง 2 ล้านคน ภายในเวลาเพียง 4 ปี คิดเป็นเกือบ 1 ใน 4 ของประชากรประเทศทั้งหมดในเวลานั้น ท่ามกลางการสังหารหมู่ ความอดอยาก และแรงงานทาส หลายแสนคนตัดสินใจเสี่ยงชีวิตหนีออกนอกประเทศ เส้นทางหลบหนีเต็มไปด้วยความสยดสยอง มีรายงานจาก UNHCR ระบุว่า ชาวกัมพูชากว่า 600,000 ถึง 700,000 คน หนีเข้าสู่เขตชายแดนไทยในช่วงปี 1979 ถึง 1985 เด็กเล็กหลายคนหิวจนร้องไห้โดยไม่มีแรง บางครอบครัวต้องแบกลูกหลานที่สิ้นใจระหว่างทาง เพราะโรคและความอดอยาก แต่